สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ ใส่เสื้อสีชมพูนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจเสื้อแบบนี้วรดาก็มีขายในร้านนะคะ เอ็ม แอล เอ็กซ์ แอล ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ ขายราคาส่งเลยนะคะ พิเศษมัดย้อมคามธรรมชาติของสกลนครนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านค่ะที่ท่านเข้ามาดูมาชมสินค้าของวรดานะคะวรดาก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอให้ท่านดู อี พี ให้ดีนะคะ อี พี ชัดเจนแล้วก็ number นะคะ แบบนี้เรียกว่า number นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเรียกว่า number นะคะ แบบนี้เรียกว่า number นะคะ ขอให้ท่านดูท่านทักทายกันมาได้นะคะ ท่านอยากได้ตัวไหนก็คือทักทายมา สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายทุกผืนทุกชิ้นทุกอันเนาะวันนี้เราก็จะมาต่อด้วยเป็นผ้าดักแด้นะคะ ที่วรดาเคยลงไปแล้วนะคะอ่าเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ตอนนี้วรดาจะมารวมคลิปนะคะ เป็น pattern เดียวกัน คือบางผืนเราก็ขายไปแล้วเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูสะดวกสบายพี่น้องให้ดูชัดเจนนะคะ เราก็จะมาปรุงแต่งให้เป็นคลิปเดียวกันนะคะ ให้ท่านดูง่ายๆนะคะ บางคนดูคลิปนั้นคลิปนี้เข้ามาแล้วมันก็จะหลงเพราะขายไปผืนสองผืน แต่ตอนนี้วรดาจะมารวมกันเป็น together ไปด้วยกันนะคะ เที่ยวนี้คลิปนี้วรดาจะรวมผ้าชุดนะคะ ทั้งลดราคาและไม่ลดราคานะคะแต่วรดาจะมาสตาร์ทคือลดราคานะคะ ลดราคาไปเลย จริง ๆ แล้วผ้ารุ่นนี้ไม่ได้อยู่แล้ว แต่วรดาอยากขายแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ นี้ไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้น แต่วรดาอยากขายนะคะ อยากขายแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้องแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ดูแล้วนะคะ ผ้าสวยค่ะ เป็นผ้าชุดนะคะ เป็นผ้าชุดผ้าดักแด้หนึ่งคูณสองเมตร กว้างหนึ่งเมตร ยาวสี่เมตรนะคะ เรียกว่าผ้าชุดเนาะ เราก็มาจัดโปรให้ท่านในราคาพิเศษนะคะ ในราคาชุดละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ขายถูกๆนะคะวรดาก็แบ่งปันท่านนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ พร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายนะคะ สินค้าแต่ละอย่างนะคะ นี่นะคะนี่ค่ะ ผ้าสีพื้นก็สวยนะคะ นี่เป็นสีกะปินะคะ เรียกว่าสีกะปิเข้มงามมากนะคะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะวรดาให้ท่าน หนึ่งพัน บาทเนาะ หนึ่งพัน บาทแท้แน่นอนนะคะ ตรงนี้ผ้าไม่มีตำหนิเลยนะคะ แต่วรดาอยากขายแบ่งปันดูสีพื้นนะคะ ดูสีลายตัวนี้ก็โอเคนะคะนี่ค่ะ สวยค่ะ หนึ่งพัน บาทนะคะวรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ ชุดนี้สวยแท้แน่นอนท่านดูผ้าดูลายดูสีพื้นก็โอเคนะคะ ผืนนี้นะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะขอให้ท่านดูนะคะ ขอให้ท่านดูนะคะวรดาก็จะมาดูให้ท่านเหมือนกันนะคะคำว่าสินค้าอะไรที่มีตำหนิโอเค ตรงนี้นะคะวรดาจะให้พ่อแม่พี่น้องดูนะคะ อันนี้มีตำหนิแต่ไม่ใช่สินค้าตำหนิที่มันขาดนะคะ สินค้าไม่ขาดไม่เสียแต่ สอดแค่นี้ผิดค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ปกติแล้วผ้าด้านนี้เห็นไหมคะ มันจะเป็นทางเชิงมาสุดนี้ แต่อันนี้มันจะลืมสอดผิดแม่กี่ทอกลับมาเป็นด้านนี้นะคะนี่ค่ะ กลับมาเป็นด้านนี้นะคะนี่นิดเดียวสี่สิบกว่าเซนเราตัดเราพับเข้าด้านในได้นะคะ หรือเราเริ่มให้ช่างตัดฝั่งนี้ผ้าเหลืออยู่แล้วนะคะ อันนี้วรดาก็มาแบ่งปันให้ท่านนะเพียง หนึ่งพัน บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน ตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอัน อันนี้คือลดวรดาก็ลดให้ท่านเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย อากาศวันนี้ก็รู้สึกจะแบบครึ้มๆมาแล้ว วันนี้วรดาก็จะไปถวายเทียนอีกเนาะ เพราะว่าวันก่อนที่ไปกับลูกซื้อมาสามวัด ว่าจะไปสามวัดพอดีมีหลานน้อยด้วย ก็เลยลำบากในการเดินทางไปก็เลยไม่ไปนะคะ ก็เลยพาลูกไปวัดเดียวค่ะ พาลูกกลับแต่วันนี้ก็จะไปกับเพื่อนนะคะ หลานน้อยก็กลับไปที่วาริชภูมิแล้วค่ะ ไปอยู่กับคุณยายเนาะ ต่างคนต่างมีภาระคุณยายอยู่บ้าน อำเภอวาริชภูมิในจังหวัดสกลนครเดียวกันนะคะ เอาไปส่งแล้วนะคะ เราก็คิดถึงหลานแต่จำเป็นนะคะ เอาไปให้คุณยายและคุณตาเขาเลี้ยงช่วยนะคะ หนึ่งพันบาทเท่านั้นนะคะ โอเค มาชุดนี้ก็เหมือนกันนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ชุดนี้นะคะ เรียกว่าชุดมีตำหนิ แต่ว่าตำหนิไม่เสียนะคะตำหนิแบบนี้นะคะ แบบนี้คือผ้าไม่เสียสักอันนะคะมาผ้าไม่เสียนะคะ ผ้าไม่เสียกว้างหนึ่งเมตร ยาวสี่เมตรนะคะ ผ้าไม่เสียเลยแต่แม่กี่ทอทอแบบนี้นะคะ ให้ดูเลย ปกติแล้วนะคะ เห็นไหม อันนี้จะเป็นสี อันนี้จะเป็นลายเท่ากัน แต่อันนี้ลายมันเลยมาก็ดีแล้ว เพราะว่าลายเลยมาถือว่าได้กำไรนะคะ ถือว่าได้กำไร แต่ความยาวปกติแล้วมันทบมาจากครึ่งหนึ่งนะคะ แต่อันนี้ลายเยอะกว่า นั่นถือว่ากำไรนะคะวรดาให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะ ปกติไม่ได้อยู่แล้ว ดูสิคะผ้าสวยงามมาก อันนี้ถือว่าได้กำไรนะคะ ไม่ได้ถือว่าเสียหายนะคะ ได้กำไร หนึ่งพัน บาทนะคะแม่จ๋า ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอัน อันนี้ทอเกินถือว่าได้กำไรนะคะ มันจะเป็นมาแบบนี้วรดาจะขี้ให้ท่านดู แบ่งครึ่งมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แบ่งครึ่งมาแบบนี้นะคะเนี่ยถ้าเราแบ่งครึ่งมาแบบนี้ใช่ไหมคะ ด้านผ้านี่ใช่ไหมคะนี่เห็นไหมคะ ด้านผ้าปกติแล้วมันจะมาทบเท่ากันนะคะ นะคะเข้ากัน แต่อันนี้ลายมันเกิน ลายมันเกินมาเยอะดีแล้วค่ะ เราได้ลายเกินน่ะดีแล้ว เราได้ด้านลายเกินน่ะดีแล้วนะคะ อันนี้เราแบ่งปันให้ท่าน หนึ่งพัน บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรับเลยนะคะ number ที่สามเนาะ number สามชุดลดราคาพิเศษ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ผ้าไม่มีเสียลายเลยอะไรไม่เสียสักอย่าง ไม่มีเสียไม่มีตำหนิลายสวยแจ่มมากนะคะ สีม่วงงามนะคะ งามเอกลักษณ์สวยจริงๆนะคะ สีม่วงงามนะคะ เราก็แบ่งปันท่านเพียง หนึ่งพัน บาท ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะคะ โอเค ต่อมาเข้าสตาร์ทเป็นเรื่องปกตินะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าชุดนะคะ ผ้าชุด สวยเงางามวับเลยนะคะหนึ่งคูณสี่เมตรนะคะ ผ้ารุ่นนี้ปกติขายชุดละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ช่วงนี้วรดาก็ขายตามโปรอยู่นะคะ เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาท ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ ขายตามโปรอยู่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท number สี่พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ รีบรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราจังจัดโปรให้ท่านชุดละ หนึ่งพันสองร้อย บาท อันนี้คือจัดโปรแล้วนะคะ จัดโปรสีเขียวงามมากนะคะ ผ้าบางผืนเราก็ขายไปแล้วนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ อันนี้เงาเงาจริงๆสวยนะคะ สวยงามวรดาให้ท่านเลยนะคะ เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น สินค้ามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนนะคะ ต่อมานะคะ อันนี้เป็นน้ำตาล น้ำตาลนี่ก็สวย ผ้าสวยงามเนื้อเกรด เอ นะคะ เนื้อคัดเรียบร้อย เราก็มาแบ่งปันท่านได้ดูลายนะคะ สวยแท้แน่นอน อันนี้ผ้าชุดนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสี่เมตรนะคะ เราก็แบ่งปันท่านในราคา ชุดนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ทักทักมาเลยเนาะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน เราจัดโปรให้เลยนะคะ ในราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อย บาทสุดๆไปเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋าซื้อไว้เลยรับไว้เลย คุณพ่อซื้อฝากคุณแม่ก็ได้นะคะ ใกล้วันแม่แล้ววันที่ สิบสอง สิงหาคือวันแม่ คุณพ่อซื้อเซอร์ไพรส์คุณแม่เลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสี ส้มแสดงามมาก ส้มแสดชุดนี้เป็นผ้าชุดนะคะ ดูลายดูเชิงนะคะ เราก็มาการันตีให้ท่านเลยในราคาชุดนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท number หกนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน เราจัดโปรจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ จากราคา หนึ่งพันหกร้อย เราให้ท่านพิเศษเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทสวยค่ะ เป็นส้มแสดผ้าชุดนะคะ กว้างหนึ่งเมตรยาวสี่เมตรนะคะ ลายสองเมตรนะคะ ลายสองเมตรสีสองเมตร อันนี้เรียกว่าเป็นส้มอิฐหรือส้มแสดนะคะ งามมากนะคะ ท่านดูสีส้มนะคะ นี่ค่ะ สวยส้มอิฐหรือส้มแสดนะคะ ในราคาพิเศษชุดนี้เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้น้ำตาลนะคะ น้ำตาลนี่สวยนะคะ น้ำตาลกะปินะคะ เรียกว่าสีกะปิก็ได้ อันนี้นะคะ สีลายมงกุฎเพชรสวยแท้แน่นอน เราก็มาจัดโปรให้ หนึ่งพันหกร้อย เพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น พ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะ วันนี้เราโอเคนะคะ เราจัดโปรให้ท่านสุดๆเลย ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ วันนี้เราให้ท่านเลยนะคะ ราคามิตรภาพ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ โอเคไหม โอเคไหม หนึ่งพันสองร้อย บาท ดูสีพื้นนะคะ สีพื้นนะคะ สีพื้น ดูสีลายเขาสวยงามมากนะคะ มาอีกชุดนี้เป็นชุดสุดท้ายเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะอันนี้ชุดสุดท้ายเป็น เม็ดมะขามหรือเรียกว่ากาบอ้อยนะคะสวยดูนะคะลายอันนี้ลายอินทนินดอกอินทนินอันนี้สวยมากเป็นรองบักไม้นะคะท่านดูเนื้อดูเชิง ชุดนี้ปกติขาย สองพัน กว่านะคะ สองพัน กว่าเลยแต่วรดายังมาจัดโปรให้ลองบักไม้ตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะหากท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ดักแด้ลองหมักใหม่หายากนะคะชุดนี้มีชุดเดียวเที่ยวที่แล้ววรดาก็ได้มานะคะหนึ่งชุดขายไปแล้ววันนี้มีชุดเดียวเท่านั้นท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะสินค้าของเราโอเคสินค้าของเราตรงหน้าปกงามแท้แน่นอนท่านใดสนใจรีบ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 มาเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าสินค้าของเรามาหมดแล้วหมดเลยนะคะของวรดาเข้ามาทุกรอบทุกรอบวันเสาร์แต่วรดาก็จะมีค่าเขากันไปบางครั้งก็ได้คุมไหลเยอะบางครั้งก็ได้ผ้าสิ้นเยอะนะเพราะว่างานทอมือไม่ใช่งานโรงงานค่ะงานทอมือ handmade มัดด้วยกิริยาเม็ดของมือของคนทั้งนั้นเลยนะคะของชาวบ้านกลุ่มของแม่กี่ทอนะคะสวยค่ะผ้าของเราการันตีได้ค่ะชุดนี้ หนึ่งพันสามร้อย บาทลดมาแล้วนะคะลดลดลดพิเศษนะคะ โอเคนะคะคุณแม่จ๋าท่านใดสนใจรีบเลยนะคะสวยขยี้ใจนะคะนี่งามมากนะคะค่ะวันนี้เรามาจัดโปรให้แล้วนะคะเป็นผ้าชุดดักแด้นะคะลดราคาและไม่ลดราคาวรดาเอามารวมกัน together ไปแล้วนะคะ together ไปด้วยกันเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายท่านใดสนใจรีบทักทักเข้ามานะคะวันนี้เป็นวันอังคารนะคะวันสีชมพูนะคะวันสีสดใสนะคะขอให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาหาครอบครัวหรือตัวท่านทุกทุกคนนะคะในวันนี้วรดาก็ได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาที่อุดหนุนวรดานะคะแล้วก็ สนับสนุนวรดาตลอดมานะคะขอให้ท่านจงได้สินค้าดีๆเขาจะได้สิ่งที่ท่านชอบท่านรักท่านไม่เข้าใจท่านโทรศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกเบอร์ลอยไว้ให้ท่าน add ไลน์เข้ามาถ้าท่าน add ไม่เป็นโทรหาวรดาจะ add ให้นะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกก่อนที่จะส่งก่อนที่ท่านจะโอนเงินวรดาจะถ่ายรูปส่งให้ท่านให้ท่านตัดสินใจเอาหรือไม่เอาไม่ใช่ปัญหาขอให้ท่านตอบว่ารับหรือไม่รับเท่านั้นวรดาก็ได้แจกจ่ายสินค้าขายให้คนอื่นต่อไปขอแค่คำตอบเท่านั้นนะคะขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณทุกท่านที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้นะคะดูโฆษณาให้ด้วยช่วงนี้ของเราช่อง YouTube ก็ผ่านโปรทุกๆอย่างนะคะแล้วก็เก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ